สวัสดีค่ะ สำหรับค21101 วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ รูปทรงเรขาคณิตสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเป็นการเขียนรูปเรขาคณิต3มิติที่ได้จากการมองนะคะให้นักเรียนเขียนภาพ เมื่อนักเรียนมองด้านหน้าแล้วมองด้านข้างและมองด้านบนแล้ว รูป3มิติของเราจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะคราวนี้มาให้นักเรียนศึกษา ตัวอย่างดูนะคะตัวอย่างการมองครูมีรูปที่หนึ่ง ครูมีรูปที่หนึ่ง เวลามองด้านหน้านักเรียนมองด้านหน้า เราจะมอง เฉียงจากทางซ้ายเฉียงไปทางขวานะคะเช่นรูปนี้ มองด้านหน้าเราจะมองทางนี้ มองทางนี้แล้วนักเรียนก็เวลานักเรียนเขียนรูปนะให้นักเรียนมองก่อนชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งคือมีตรงนี้ มี1มี2นักเรียนก็นับ ส่วนลูกนี้ก็ไม่ใช่มันบังกันนักเรียนก็ด้านหน้านะคะนักเรียนก็มาเขียนด้านหน้า ด้านหน้า มีอะไรบ้างชั้นล่างสุดชั้นล่างสุดมันก็จะมีอยู่2ก้อนถูกไหมคะชั้นล่างสุดแล้วคราวนี้ไปดูชั้นที่2ไปดูชั้นที่2นักเรียนจะมองเห็นด้านนี้ นะคะชั้นที่2แล้วก็เห็นตรงนี้ถูกไหมคะ อันนี้คือชั้นที่2ชั้นที่2ก็มองเห็นอีก2อันเป็นชั้นที่2นักเรียนก็ต่อเติมไป ดูต่อไปเป็นชั้นที่3คราวนี้นักเรียนก็ดูชั้นที่3ชั้นที่3เนี่ยมองจากทางนี้ไปน่าจะเห็นลูกเดียว นะคะชั้นที่3ก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะเนี่ยคือชั้นที่3ต่อไป อันนี้เป็นชั้นที่4นักเรียนก็นำมาเขียนนะคะนำมาเขียน รูปด้านหน้ารูปด้านหน้านะคะก็จะออกมาเป็นรูปนี้ นะคะมองเห็นอยู่1 2 3 4นะคะมี4ชั้นในชั้นที่ 1มองเห็น2ด้าน2อันนะคะนี้กับอันนี้นี่คือชั้นที่1มองเห็น2อันนะคะอันนี้ ต่อไป ชั้นที่2ชั้นที่2คือเห็นอันนี้เห็นก็เห็น2อันเหมือนกัน นะคะต่อไปชั้นที่3อันนี้ชั้นที่2นะคะอันนี้ชั้น2อันนี้ชั้นที่3ชั้นที่3มองเห็นลูกเดียว นะคะหน้าเดียวชั้นที่4ก็มองเห็นหน้าเดียวนะคะนี่คือชั้นที่4ถูกไหมคะอันนี้เป็นชั้นที่4นี่คือการมองนะคะ อ้าวคราวนี้มาดูการมองทางด้านข้างบ้างมองด้านข้างมองด้านข้างบ้างนะคะ มองทางด้านข้างนะคะ มองทางด้านข้างให้นักเรียนมองทางนี้จากขวาเฉียงไปทางซ้ายมองไปด้านข้างนักเรียนจะเห็นไอ้ดูด้านสีเขียวๆนะคะในชั้นที่1จะมองเนี้ย1 2อันที่อยู่ข้างในนู่นนะคะ2 3 4นักเรียนก็ทำยังไงคะถ้านักเรียนก็เอามาเรียนเห็น1 2 3 4เห็นทั้งด้านทั้งหมด4ด้าน นะ4หน้านะคะ ดูชั้นที่1แล้วต่อไปนักเรียนก็ไปดูชั้นที่2ชั้นที่2เห็นตรงนี้ อันนี้ อันนี้1 2 3 4เหมือนกันชั้นที่2ก็มองเห็น4ด้านเหมือนกันเห็นหน้า4หน้าเหมือนกันต่อกันอยู่อย่างเงี้ยนี่คือชั้นที่2นะคะต่อไปเป็นชั้นที่3ชั้นที่3ก็จะมองเห็นด้านนี้ ชั้นที่3ชั้นที่3จะมองเห็นอยู่3หน้านะคะหน้าที่4จะไม่เห็นนะคะหน้าที่4ไม่มีนักเรียนก็ต่อเติมไป1 2 3นะคะมองเห็นอยู่3หน้า1 2 3ส่วนชั้นที่4ส่วนชั้นที่4ชั้นสุดท้ายนะคะมองเห็นอันเดียวชั้นที่4มองเห็นอยู่อันเดียว ในอันเดียวนั้นจะอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้ไม่เห็นไม่มีมาเห็นตรงนี้ชั้นที่4จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือการมองด้านข้างนะคะการมองในด้านข้าง นักเรียนก็นำมาเขียนออกมาเป็นรูปด้านข้างนะคะ ด้านหน้าด้านบนคราวนี้มองด้านบน มองในด้านบน มองตรงนี้ก่อนเนี่ยแถวที่1มองด้านบน แถวที่ เวลามองด้านบนนะคะนักเรียนมองด้านบนเขาจะมองจาก ด้านบน ด้านบนมองแล้วเห็นด้านใดบ้าง ด้านบนนะคะจะมองเห็นดูแถวนี้1 2 3แล้วก็4ลูกนี้มองเห็นลูกนี้ด้วย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะ1มองเห็นลูกนี้1ด้านบนนะคะ2 3แล้วก็ลูกนี้เป็น4นักเรียนก็เขียนเรียงมา1 2 3 4เขียนนำมาเขียนเรียงด้านบนนะคะ1 2 3 4เรียงไป แล้ว แถวที่2แถวที่2ก็จะมองเห็นด้านนี้เนี่ย1 2 3ตรงนี้ว่างนะนักเรียนตรงนี้ว่างเห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะว่าง เนี่ย นี่คือภาพที่ได้จากการมองนะคะ ภาพที่ได้จากการมองนะคะ มาดูรูปต่อไป เราดูรูปต่อไปนะคะ นักเรียนก็นำมาเขียนภาพอันนี้เป็นภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า อันนี้เป็นภาพที่ได้จากการมองอันนี้ด้านหน้านะคะภาพด้านหน้า ด้านหน้ามีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เป็นด้านข้าง นะคะอันนี้เป็นด้านข้าง ส่วนอันนี้เป็นด้านบนนะคะ เมื่อนำมาเขียน3ด้านนะคะดูรูปต่อไปค่ะ รูปต่อไปค่ะ รูปต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูด้านไหนก่อนก็ได้นักเรียนดูด้านหน้า ดูด้านหน้านะคะดูด้านหน้าก็คือการมองเฉียงจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ ชั้นที่หนึ่งในชั้นที่หนึ่งนักเรียนมองเห็นด้านใดบ้างในชั้นที่หนึ่งนะคะในชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่หนึ่งมองเห็น1 2 3 4ในชั้นที่หนึ่งนะมองเห็นอยู่4อันนักเรียนก็ นำมา ด้านบนด้านหน้านะคะเนี่ยนักเรียนก็เขียนด้านหน้า มีอะไรบ้างด้านหน้าก็เห็นอยู่อันแรก1 2 3เห็น4ด้านต่อกันอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย1 2 3 4เนี่ยนะคะ ต่อไปไปดูชั้นที่2ชั้นที่1ผ่านแล้วไปดูชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2ชั้นที่2นักเรียนจะมองเห็นตรงนี้1 2 3นะคะ มองเห็น3ต่อกันตรงนี้1 2 3นะคะส่วนต่อไป อันนี้เป็นชั้นที่4ชั้นที่4จะอยู่ตรงไหนคะ ชั้นที่4จะอยู่ตรงนี้นะคะชั้นที่4นี่คือชั้นที่4นะคะหน้าด้านหน้านะคะมองแล้วก็จะออกมาเป็นภาพนี้ นักเรียนก็เขียนเป็น ด้าน หน้านะคะเนี่ย ด้านหน้า ต่อไปไปดูรูปด้านข้างค่ะดูรูปด้านข้าง ด้านข้างนักเรียนก็จะมองดูอันสีเขียวชั้นที่ในชั้นที่1นะคะชั้นที่1ก็มองเห็นนี่1 2 3ด้านนี้อีก1เป็น4เห็นแล้วนะคะเนี่ย ก็แนะนำนักเรียนก็นำมาเขียนเป็น1 2 3 4ในชั้นที่1นะคะต่อไปพอได้ชั้นที่1แล้วนักเรียนก็ไปดูชั้นที่2ในชั้นที่2มีอะไรบ้างชั้นที่2ก็มีก้อนนี้1หน้านี้2ดูมี2หน้าซึ่งอยู่ตรงนี้ นะคะอยู่ทางฝั่งนี้2หน้านะคะแล้วอันนี้เป็นชั้นที่3นะคะชั้นที่3อีกหนึ่งก็อีกหนึ่งหน้านะคะอันนี้คือภาพที่มองจากด้านข้างนะคะมองจากด้านข้าง อ้าวคราวนี้ไปมองด้านบน นะคะให้นักเรียนเขียนภาพที่มองจากด้านบนนะคะมองจากด้านบนนักเรียนก็ไล่มาตั้งแต่นี่แถวนี้เลย ด้านบนนะคะไล่มาจากทางซ้ายสุด1 2 3 4 3ก้อน ด้านบนนะคะ1 2 3 1 2 3อันนี้เป็นของก้อนที่2นี่นะคะก้อนที่2ไม่ใช่ก้อนแรกนะคะอันนี้1 2 3มันสุดแค่ตรงนี้นักเรียน อันนี้เป็นของแถวนี้นะคะอันนี้เป็นของแถวนี้แถวที่2คราวนี้ไปดูไล่ไปแถวที่2จะมีอยู่กี่อัน1 2 3นักเรียนเห็นอยู่3ก้อนนักเรียนก็ไล่ไป1 2 3 3หน้านะคะต่อไป เป็นแถวที่อยู่ถัดมาก็1ก้อนนี้2 3และก็4ก้อนนี้นะคะนักเรียนก็เรียงไป1 2 3 4 4หน้าอ้าวไปดูชั้นแถวที่3แถวที่3มองเห็นอะไรบ้างชั้นที่3ก็น่าจะเป็นก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้มองเห็น2อันนะคะตรงนี้ไม่มีแล้วนะก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่คือ และอีกแถวหนึ่งก็คือลูกนี้นะคะ นี่คือ ภาพที่มองจากด้านบนนะคะนี่คือการมองนะคะ มองภาพ ล่ะคราวนี้ดูรูปต่อไปค่ะดูรูปต่อไป ดูรูปต่อไปนะคะ ดูด้านหน้า ด้านหน้านะคะด้านหน้านั้นมองเห็นหน้าใดบ้าง1 2 3 4นักเรียนก็นำมาเขียนเรียงต่อกัน1เห็น1 2 3 4ชั้นที่1นะคะในชั้นที่1นักเรียนก็นำมาเอาหน้ามันมาต่อกันเรียงต่อกัน4อัน ต่อไปเป็นชั้นที่2ชั้นที่2นักเรียนจะมองเห็นอะไรบ้างนักเรียนก็มองเห็นหน้านี้ถูกไหมคะ หน้านี้ กับหน้าตรงนี้ถูกไหมคะ ชั้นที่สองชั้นที่สองอันนี้ติดกันถูกไหมคะ ชั้นที่สองอยู่ตรงนี้นะคะจะมองเห็นอยู่สองหน้า ตรงนี้กับตรงนี้ นะคะไปดูชั้นที่สามชั้นที่สามก็มองเห็นด้านนี้ กับด้านนี้นะคะ อีกสองด้านอันนี้เป็นด้านหน้านะคะอันนี้คือภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า นะคะ ไปดูภาพที่เกิดจากการมอง ด้านข้างบ้าง ด้านข้างก็คือเป็นสีอะไรสิ
โรงเรียนปิดเที่ยง
ด้านข้างก็คือเป็นสีเขียว สีเขียวมองเรียนเห็นอะไรกี่หน้าคะชั้นที่หนึ่งเรียงจากชั้นที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่อันนี้คือในชั้นที่หนึ่งจะมีอยู่สี่หน้าเรียงต่อกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ แล้วไปดูชั้นที่สอง พอในชั้นที่สองนักเรียนก็จะมองเห็นอีกหนึ่ง สองสามนักเรียนจะมองเห็นอีกสามหน้าเรียงต่อกันอยู่ชั้นที่สองนะคะต่อไปเป็นชั้นที่สามมองเห็นด้านนี้ กับหน้านี้นะคะเป็นชั้นที่สามนะตรงนี้นะคะอยู่ชั้นเดียวกันเป็นชั้นที่สาม สองหน้าที่อยู่ติดกันนี้นะคะอันนี้เป็นภาพที่ได้จากการมองด้านข้างนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพด้านบน ด้านบน ในแถว ด้านบนนะคะมองภาพที่ได้จากการมองด้านบนนะ ด้านบนแถวนอกสุดคือสองก้อนนี้นักเรียนเนี่ยแถวก้อนสุด เสร็จแล้วอันนี้เป็นของที่สองนะคะเนี่ยเป็นก้อนที่สองนะคะด้านบน อันนอกสุดเลยมีอยู่สองก้อนนะคะมีอยู่สองก้อนในถัดออกมาก็คือจะมองเห็นหนึ่งกับสองก้อนนี้ นะคะ จะมองเห็นสองก้อนเหมือนกัน จะมองเห็นสองก้อนเหมือนกัน ต่อไป ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนี่คือชั้นที่สองอันนี้คือชั้นที่สามชั้นที่สามจะมองเห็นสามลูกเรียงต่อกันอยู่นะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ แถวที่สี่นะคะแถวที่สี่อันนี้คือแถวที่สี่นะคะ เวลานักเรียนเขียนภาพไปเขียนจากทางซ้ายไล่มาหาทางขวานะคะหรือจากทางขวาไล่ไปหาทางซ้ายก็ได้นักเรียนมันจะได้ง่าย แหละคราวนี้ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดนักเรียนอยู่ที่หน้า109หน้า109นะคะ มีให้นักเรียนจับคู่ เขาจะให้นักเรียนจับคู่ภาพ ข้อ 1ไม่รู้ว่าเขามองแล้วนักเรียนต้องไปมองนะคะมองก่อนภาพที่ 1มองแล้วมันจะออกมาเป็นรูปด้านหน้าเป็นรูปอะไร ด้านข้างเป็นรูปอะไรและด้านบนเป็นรูปอะไรนักเรียนต้องไปแยกออกมาก่อนนะคะ ข้อ B ก็เหมือนกันแล้วนักเรียนค่อยมาไล่คำตอบนะคะเขาให้จับคู่ว่าข้อ 1มันควรจะคู่กับ รูป A รูป B หรือรูป C นะคะนักเรียน อันนี้ครูถือเป็นข้อสอบเลยนะคะ ใครจับคู่ถูกครูให้ ถือเป็นข้อสอบภาคปฏิบัติไปเลยนะคะแล้วครูจะออกข้อสอบปลายภาคอีก 15 ข้อนะคะส่วนอันนี้ครูให้ไป 5 คะแนนนะคะใครจับคู่ได้ครบ ครูถือเป็นการสอบเลยนะคะสอบภาคปฏิบัติเลยนะคะครูใช้แบบฝึกหัดนี้เป็นสอบปลายภาคนะคะเป็นภาคปฏิบัตินะคะนักเรียน ให้นักเรียนจับคู่นะคะเช่นรูปที่ 3เขามองให้แล้วนักเรียนมองด้านหน้าด้านข้างด้านบนให้แล้วแต่ไม่รู้ว่ารูปมันอยู่ไหนให้นักเรียนจับคู่รูปนะคะข้อ 4ก็เหมือนกันข้อ 4เหมือนกัน รูปที่ 4ให้ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนแล้วรูปไม่รู้อยู่รูปไหน A B C นะคะให้นักเรียนจับคู่ รูป ข้อที่ 1รูปเมื่อมองแล้วรูปมันไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะคะนักเรียนต้องมามองรูปก่อนนะคะมองรูป A แล้วนักเรียนก็มาจับคู่ว่ามาคู่มันอยู่ข้อ 1 2 3 4แล้วนักเรียนก็ไปมองภาพ B คู่มันจะอยู่ข้อไหน 1 2 3 4นะคะ นักเรียนมองภาพ C คู่มันอยู่ไหน คู่มันอยู่ข้อ 1 2 3 4มองภาพ D คู่มันอยู่ไหน ก็นักเรียนก็ไปหา 1 2 3 4 เหมือนกันนะคะอันนี้ครูถือเป็นข้อสอบนะคะเป็นข้อสอบเลยจับคู่นะคะ ครูตรวจถูกผิดนะคะ